จำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนหนึ่งหลัก มีลูกอมอยู่สองโหล แต่ละโหลมีลูกอมอยู่เก้าเม็ด มีลูกอมทั้งหมดกี่เม็ด จำนวนกลุ่มคือสอง สองคือจำนวนโหล จำนวนของในแต่ละกลุ่มคือเก้า นั่นคือจำนวนลูกอม และจำนวนของทั้งหมดคือสิบแปด นั่นคือจำนวนลูกอมทั้งหมด สามารถเขียนในรูปการคูณได้ สองคูณเก้าเท่ากับสิบแปด สิบแปดเป็นผลคูณของสองกับเก้า เราเรียกสองซึ่งเป็นจำนวนกลุ่มของโหลว่าตัวคูณ เรียกเก้าซึ่งเป็นจำนวนของลูกอมในแต่ละโหลว่าตัวตั้ง เรียกสิบแปดซึ่งเป็นจำนวนลูกอมทั้งหมดว่าผลคูณ มีจานผลไม้สองใบ แต่ละใบมีแตงโมอยู่สามชิ้น มีแตงโมทั้งหมดกี่ชิ้น สองคูณสาม สองคือจำนวนกลุ่ม คือจาน สามคือจำนวนชิ้นของแตงโม สองคูณสามเท่ากับสามบวกสาม เพราะฉะนั้น สองคูณสามเท่ากับหก หกเป็นผลคูณของสองและสาม มีส้มอยู่ห้าตะกร้า แต่ละตะกร้ามีส้มอยู่สามผล มีส้มทั้งหมดกี่ผล ห้าคูณสาม ห้าคือจำนวนตะกร้า สามคือจำนวนส้ม เท่ากับ สามบวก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 สาม นั่นคือจำนวนส้มบวกกันทั้งหมดห้าจำนวน เท่ากับจำนวนตะกร้านะคะ ห้าคูณสามเท่ากับสิบห้า สิบห้าเป็นผลคูณของห้าและสาม การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสองหลักนะคะ จงหาผลคูณของสองคูณสิบสี่ วิธีคิดให้นักเรียนคูณในหลักหน่วยก่อนนะคะ เห็นในตารางที่ครูเขียนไว้ไหมคะ ครูจะแยกเป็นหลักสิบและหลักหน่วย ให้นักเรียนนำตัวเลขไปใส่ตามหลักเลยค่ะ หนึ่งคือหลักสิบ สี่คือหลักหน่วย ให้นักเรียนเริ่มคูณจากหลักหน่วยก่อน สองคูณสี่เท่ากับแปด ใส่ให้ตรงหลักนะคะ ต่อไปมาดูฝั่งขวามือข้อสอง ให้นำสองไปคูณกับหลักสิบบ้าง สองคูณหนึ่งเท่ากับสอง เขียนให้ตรงหลักสิบนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้คือ ยี่สิบแปด สองคูณสิบสี่ เท่ากับ ยี่สิบแปด หาผลคูณของ สามคูณยี่สิบหก ให้คูณในหลักหน่วยก่อนเช่นเดิมนะคะ หก คูณด้วย สาม เท่ากับ สิบแปด ให้นักเรียนใส่หลักหน่วยไปก่อนนะคะ รอบนี้เราจะมีการทดด้วยนะคะ สามคูณหก เท่ากับ สิบแปด ให้ใส่ แปด ในหลักหน่วยและนำหนึ่ง ไปทดไว้บนเลขของหลักสิบ นั่นก็คือเลขสองนั่นเองนะคะ จากนั้นให้เราคูณหลักสิบต่อเลย สาม คูณสอง เป็น หก เมื่อกี้เรามีทดหนึ่งไว้ใช่ไหมคะ ให้นักเรียนนำมาบวกกันได้เลยค่ะ หก บวกหนึ่ง เป็น เจ็ด คำตอบก็คือ เจ็ดสิบแปด ดังนั้น สาม คูณ ยี่สิบหก เท่ากับ เจ็ดสิบแปด เราสรุปได้ว่าการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนหนึ่งหลักหรือสองหลัก ให้นักเรียนเริ่มคูณจากหลักหน่วยก่อน แล้วค่อยขยับไปคูณในหลักสิบหลักร้อยไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่คูณแล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือนักเรียนจะต้องเขียนตัวเลขที่คูณได้ในแต่ละหลักให้ตรงกันนะคะ ถ้าคูณในหลักหน่วย ก็ต้องตรงกับหลักหน่วย ถ้าคูณในหลักสิบ ผลคูณก็ต้องตรงกับหลักสิบ และที่สำคัญนักเรียนอย่าลืมขีดเส้นด้วยนะคะ